สวัสดีครับ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง SIN football กันอีกครั้งแล้วนะครับ วันนี้วันเสาร์ที่ 29 เดือนพฤศจิกายน 2568 เมื่อวานนี้มีฟุตบอลมากมายหลายคู่หลายลีกลงเล่นกัน เรามาเริ่มดูผลบอลแชมเปี้ยนชิพอังกฤษกันก่อน ทีมออกฟอร์ดชนะทีมอิปสวิช2ประตูต่อ 1 ข้ามไปดูผลบอลบุนเดสลีกาเยอรมันกัน ทีมกลักบักเสมอกับทีมไลป์ซิก0ประตูต่อ 0 ลงไปดูลีกา2เยอรมันกัน ทีมฮันโนเวอร์ชนะทีมคาสรู3ประตูต่อ 0 ทีมชาลเก้ชนะทีมพาเดอร์บอร์น2ประตูต่อ 1 ข้ามไปดูลีกลาลิกาสเปน ทีมเกตาเฟ่ชนะทีมเอลเช่1ประตูต่อ 0 ทีนี้เรามาดูลีกกันโชซีเรียอิตาลีกัน ทีมโคโมชนะทีมซาซัวโล2ประตูต่อ 0 ลงไปดูผลบอลลีกกันโชซีเรียบีอิตาลีกัน ทีมเซเซนาชนะทีมโมเดนา1ประตูต่อ 0 คราวนี้เราไปดูลีกเอิงฝรั่งเศสกัน ทีมเมทส์แพ้ทีมแรนส์0ประตูต่อ 1 ทีนี้เราไปดูผลบอลถ้วยฝรั่งเศสเฟรนช์คัพกัน ทีมคองกาโนชนะทีมสตาร์ดบริโยชิน1ประตูต่อ 0 ทีมอานิซี่แพ้ทีมแกรมองฟุต1ประตูต่อ 2 ทีมแซกูมินส์แพ้ทีมนองซี่3ประตูต่อ 4 คราวนี้เราไปดูโปรแกรมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกที่จะลงเล่นในวันเสาร์อาทิตย์นี้กัน เริ่มจากวันเสาร์ตอน 4 ทุ่ม ทีมเบรนท์ฟอร์ดเปิดบ้านเจอกับทีมเบอร์ลี่ ทีมซันเดอร์แลนด์เปิดบ้านเจอกับทีมบอร์นมัธ ทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้เจอกับทีมลีดส์ ข้ามไปตอนเที่ยงคืนครึ่ง ทีมเอเวอร์ตันเจอกับทีมนิวคาสเซิล และคู่ดึกวันเสาร์ตอนตี 3ทีมท็อตแนมฮอสเปอร์เปิดบ้านเจอกับทีมฟูแล่ม ข้ามไปดูโปรแกรมวันอาทิตย์ เริ่มจากคู่ตอน1ทุ่ม ทีมคริสตัลพาเลสจะเจอกับทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ข้ามไปดูโปรแกรมตอน3ทุ่ม5นาที ทีมเวสต์แฮมเปิดบ้านเจอกับทีมลิเวอร์พูล ทีมแอสตันวิลล่าเจอกับทีมวูฟส์แฮมตัน ทีมฟอเรสต์เจอกับทีมไบรตัน คู่สุดท้ายจะลงเล่นตอน5ทุ่มครึ่ง ทีม chelsea จะเปิดสแตมฟอร์ดบริดจ์เจอกับทีม arsenal และนี่คือทั้งหมดของคลิปในวันนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ผมก็ขอให้เพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรากันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ